สวัสดีค่ะ ป้ามาเล่าประสบการณ์ของป้านะคะ ตอนนี้ป้าเป็นไตระยะที่5ไปหาหมอ หมอได้นัดฟอกไตแล้วค่ะ เตรียมการทุกอย่างเตรียมฟอก ก็มาเล่าให้ลูกฟัง ลูกก็เลยหาอาหารเสริมมาให้ทานดู ตอนแรกป้าก็ไม่กล้าหรอกค่ะ กลัวมันจะทรุดหนักเข้าไปอีก แต่ก็ลูกก็แม่น่าจะลองนะนู่นนี่นั่น ป้าก็เลยลองทานดูนี้ตัวนี้ค่ะ ลองดูเดือนแรกนะคะ ทานไป พอไปหาหมออีกทีหมอว่าอ้าวทำไมเลือดป้าดีขึ้น ไตก็ยังทรงอยู่นะคะ คือตอนแรกนะก็9นะคะ เหลือแค่9เองไตป้า เดือนแรก เดือนที่2มาหมอก็นัดอีก ป้าก็ทานนี่ไปเรื่อยๆค่ะ ทานทุกวันตามที่บอกควบคู่กับหมอสั่งให้คุมอาหารด้วย ทานยาที่หมอให้ทานด้วย คุมกันไปควบคู่กันไปนะคะ เพราะนี่เป็นอาหารเสริมนะคะบำรุงร่างกายบำรุงไตของเรา ควบคู่กันไป เดือนที่2ไปหาหมอ อ้าวป้า คุณหมอบอกดีใจด้วยนะคะ ป้าไตป้าไม่ทรุดเลย ตอนนี้มาอยู่ที่10กว่าแล้วนะคะ เป็นครั้งที่3ก็ห่างออกไป2เดือนทีเนี้ย ครั้งที่3ก็ไป หมอว่าอ้าวนี่รักษาควบคุมอาหารได้ดีมากเลยป้า เอาป้าต้องรักษาอย่างนี้ไปตลอดนะเนี่ย ดีขึ้นเรื่อยๆ ดีทีละนิดทีละนิดขึ้นแต่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เขาบอกอย่างนี้นะคะ ป้าก็ดีใจนะคะ ทีนี้มาก็เลยทานมาตลอดตลอดตอนนี้นะคะ ค่าไตป้าอยู่ที่13แล้วนะคะ ถือว่าดีมาก ร่างกายแข็งแรง น้ำหนักลด จริงเพราะอยู่เกิดจากการรับคุมอาหารนะคะ ปกติป้าอ้วนตั้ง61 ตอนนี้ป้าเหลือ47 ส่วนสูงของป้านี่ต้องได้ประมาณ45ก็ไม่เป็นไร แต่แข็งแรงป้าก็ขายของในหมู่บ้านป้านี่ได้ปกติ ร่างกายแข็งแรง ผิวพรรณไม่แห้งค่ะ ผิวพรรณดี ไม่แห้ง ไม่ดำ ป้าดีใจมากเลยค่ะนะคะ เจออาหารเสริมชุดนี้ วันหนึ่งนะคะ ครั้งแรกก็วันนี้2ซองนะคะ แล้วรอบ2ก็ นี่อีกซองหนึ่งนะคะ แค่นี้นะคะ นี่จะปีหนึ่งแล้วนะคะที่ป้าทานมา ทานง่ายมากค่ะ อร่อยมาก กินแล้วไม่เหนื่อย แข็งแรง สุขภาพดี ปกติเลยค่ะ ต้องลองนะคะ เพราะดีจริงๆ